พอร์ต Input Output บัสของคอมพิวเตอร์ การสื่อสารข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ ประกอบด้วยกลุ่มสัญญาณหลาย ๆ เส้น เรียกว่าบัส มีบัสอยู่ 3 กลุ่มหลัก ๆ คือ Address Bus บัสข้อมูล และบัสควบคุม หรือที่เรียกว่าบัสระบบ เมนบอร์ดประกอบด้วยบัสหลัก ๆ ดังนี้ บัสเชื่อมต่อกับหน่วยความจำ บัส PCI บัส PCI Express การออกแบบเมนบอร์ดของคอมพิวเตอร์นั้น จะใช้ไบรท์ซึ่งเป็นหน่วยหนึ่งของชิปเซ็ตในการเชื่อมต่อบัสต่างๆ เข้าด้วยกัน ไบรท์จะเป็นโครงสร้างของเมนบอร์ดเป็นสองส่วนคือ ส่วนด้านเหนือ และส่วนด้านใต้ อย่างเช่นรูปนี้นะคะ พอร์ตขนาน แบ่งเป็นการสื่อสารแบบขนานที่ส่งข้อมูลทุกบิตออกไปพร้อมกัน และการสื่อสารข้อมูลแบบอนุกรมที่ส่งข้อมูลออกไปทีละบิต ในปัจจุบันได้มีพอร์ตขนานที่สามารถเสียบการ์ดบนเมนบอร์ดได้ เช่น SCSI อย่างเช่นรูปต่อไปนี้นะคะ พอร์ตอนุกรม ใช้วิธีการส่งข้อมูลไปทีละบิต ใช้สายสัญญาณน้อยเส้น ทำให้สะดวกในการสื่อสารข้อมูลระยะไกลๆ พอร์ตชนิดนี้นิยมใช้ต่อกับโมเด็ม และการสื่อสารอนุกรมที่ใช้มาตรฐาน RS-232 เช่นรูปค่ะ พอร์ตสื่อสารยุคใหม่ ใช้การเชื่อมต่อแบบ Plug and Play ทำให้เมื่อเสียบอุปกรณ์ต่างๆ ลงไปแล้ว โปรแกรมจะทำงานกับอุปกรณ์นั้นได้โดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องเช็คค่าต่างๆ หรือเปิดเครื่องใหม่ พอร์ต USB มีรูปดังนี้นะคะ จะคล้ายๆกันกับพอร์ตของโน้ตบุ๊กของเรานะคะ พอร์ต FireWire จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ พอร์ต HDMI จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ การ์ดเสียงและการ์ดแสดงผล การ์ดแสดงผลบางรุ่นได้นำชิปกราฟิกติดตั้งบนการ์ด เพื่อช่วย CPU ประมวลผลทางด้านกราฟิกโดยเฉพาะ การเชื่อมต่อการ์ดแสดงผลกับเมนบอร์ดของคอมพิวเตอร์ทำได้ทางพอร์ต AGP ขึ้นอยู่กับความเร็วของการ์ดที่เลือกใช้นะคะ ตัวอย่างในรูปนะคะ การแสดงเสียงของคอมพิวเตอร์นั้นนะคะ จะใช้การ์ดเสียงเป็นอุปกรณ์สร้างเสียง สามารถแสดงเสียงแบบดิจิตอล เสียงแบบ MIDI หรือเสียงตามคำสั่งต่างๆได้นะคะ ค่ะก็